เงินใส่กับอันนี้
ที่รัก ที่รัก
1,700,000 บาท
มานี่หน่อยแล้ว
น่าเหลือ2 โล
ในเกิดในใจพี่ก็มีฟ้าเหมือนเดิมแหละ
เมื่อกี้เห็นคุยกับพี่ฟ้าใหญ่
ฟ้าใหญ่ฟ้าเล็กพี่ก็ได้หมดแหละ
เอาเงินใส่กับอันนี้
ที่รัก ที่รัก
1,700,000 บาท
มานี่หน่อยแล้ว
น่าเหลือ2 โล
ไม่เจอหลายวันคิดถึงนะ
โอ้ยคิดถึงหนูเหรอ
ครับ พี่ไม่ได้รักฟ้าเล็กแล้วพี่ชอบฟ้าใหญ่
เดี๋ยวฟ้าเล็กเสียใจนะ
พี่ชอบฟ้าใหญ่เพราะ น่าจะใหญ่กว่าฟ้าใหญ่อยู่ครับ ฟ้าเล็กอยู่
เปียกน้ำ
อะไรนะ เปียกนะอันเซ็กซี่พี่ก็ได้
น้ำมันออก
พี่เห็นฟ้าแล้วพี่ หน้าเด็กมากนะครับเนี่ย
ยังเด็กอยู่เลย
เด็กมาก
เด็กอยู่
ฟ้าปีนี้เท่าไหร่นะ22หรือ23
อุ้ยน่ารัก
ถึง22ไหม
27แล้ว
เฮ้ยทำไม27แล้วยังหุ่นดีมาก
ทำไมพี่หลองพูดเพอขนาดนี้ทำไมปากหวานขนาดนี้
เฮ้ยหวานทุกอย่างนะ เอาไหม หวานทุกอย่าง
เฮ้ย
แต่พี่ชอบอย่างเดียวที่ฟ้าชอบ ฟ้าใหญ่ชอบบอกว่า ชอบกล้วยไข่ มันหวานนี่
มันพอดีคำไง
แล้วจูจูดีเนาะ
จู
จูจู
มันตะมุตะมิ
แต่มีโอ้ย สวัสดีพี่น้อง เอ้า เฮ้ยครับสวัสดีครับเอ้า
นี่แฟนตัวจริงมาแล้วเนี่ยแฟนตัวจริงมาแล้วทีนี้หนูงอนพี่บ้าง
ในใจอยากได้สองครับ เดินนางเดินเดินนางเดิน
นี่แหละนี่แหละ
ครับ สวยเหมือนเดิมน่ารักเหมือนเดิม
แฟนตัวจริงงอนแล้วเนี่ย
ครับน่ารักเหมือนเดิมฝ่ายตุกฝ่ายเล็กอะเจ้าชู้
ฟ้าเล็กเจ้าชู้
ฟ้าใหญ่ดูแล้วไม่น่าเจ้าชู้
น่ารักที่สุด
น่ารักพี่ก็รักนะ ขอบคุณครับ ในใจพี่ก็มีฟ้าเหมือนเดิมแหละ
เมื่อกี้เห็นคุยกับพี่ฟ้าใหญ่
ฟ้าใหญ่ฟ้าเล็กพี่ก็ได้หมดแหละ
ฟ้าเล็กมาช้านิดนึงก็เนาะ
รักเหมือนเดิม เย่ เย่ ฟ้า ฟ้าสองฟ้า ฟ้าสองฟ้า สองฟ้าฟ้าเล็กก็ได้ฟ้าใหญ่ก็ได้ โตโตโต โตโตโตลงหน้า